ก็สั่งการว่า จะให้นายอำเภอนะครับร่วมกับทางส่วนที่ท่านดูแลคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยและผู้กำกับของโรงพักแต่โรงพักเนี่ยได้ มาเป็น ผู้ประสานงานในการแก้ไขหนี้นะครับที่เป็นหนี้ที่ อาจจะไม่ใช่คำว่าหนี้นอกระบบแต่เป็นหนี้ที่มีการเอารัดเอาเปรียบพี่น้องประชาชนกับการชาร์จดอกเบี้ยที่มันสูงกว่าสิ่งที่กฎหมายกำหนดนะครับในบางครั้งเนี่ย ประชาชนเนี่ยจ่ายเงินต้นไปไม่รู้กี่รอบแล้วหนี้ก็ยังอยู่นะครับเพราะว่าไปติดที่อัตราดอกเบี้ยที่สูงจะเร่งแก้ไขตรงนี้นะครับส่วนใหญ่ ประชาชนมีปากเสียงมากไม่ได้เพราะว่าก็ต้องเกรงกลัวอิทธิพลของทั้งความเป็นเจ้าหนี้ด้วยแล้วก็อิทธิพล ของเป็นผู้ที่มี กำลังเหนือกว่าตนเองนะตรงนี้รัฐก็จะเข้าไปช่วย นะครับแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ซึ่งเราเชื่อว่าถ้านายอำเภอ นะครับแล้วก็ผู้กำกับ ตำรวจได้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วการเอารัดเอาเปรียบการข่มเหงกดขี่พี่น้องประชาชนก็จะต้องลดลงไปครับนี่คือ วัตถุประสงค์กุศโลบายของท่านนายกรัฐมนตรี
ในส่วนของมหาดไทยเองเราจะมีกำชับหน่วยงานยังไงเพื่อให้มันเกิด ความเด็ดขาดในการทำนโยบายเรื่องนี้ให้สำเร็จ
ก็ เรา ถือว่าเป็นหน้าที่นะครับเรียกนายอำเภอมา ให้ลูกหนี้ทั้งหลายนะครับมาแสดงตนมาขึ้นทะเบียนนะครับแล้วเราได้ไปแก้ไขปัญหาให้เขา